การนี้เนี่ยเราก็ได้เกาะติดมาตลอดเนี่ยนะคะ ยังจำได้ไหมที่คุณแม่เขาประกาศตามหาลูกสาววัยสี่ขวบ
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ไปช่วยแล้วเรือพลิกคว่ำแล้วน้องก็หายไปกับน้ำรู้สึกจะค่ำวันอังคารที่น้ำแรงๆ
โอ้ ครับ
พอล่าสุดแม่แจ้งข่าว เจอน้องแล้ว อยู่ในสภาพที่เป็นร่างไร้วิญญาณแบบนี้ ช่วงหน้ากลับมาฟังค่ะ
โรงแรมและรีสอร์ทในเครือเซ็นทาราเผยความสำเร็จโดดเด่นในทุกมิติด้านสิ่งแวดล้อม สังคมและธรรมาภิบาล พร้อมตอกย้ำบทบาทผู้นำในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสู่ความยั่งยืน โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี สองพันห้าสิบ
ผมรู้สึกภูมิใจที่ได้มาอัปเดตเป้าหมายและความสำเร็จของโครงการด้านความยั่งยืนของ เซ็นทารา Centara Pathway to the Future นั้นสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของบริษัทในการดูแลสิ่งแวดล้อมและสังคมอย่างแท้จริง เพราะสำหรับเราความยั่งยืนถือเป็นภารกิจที่ทุกคนต้องร่วมมือกันทำเพื่อให้เกิดขึ้นจริง